เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile
ออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้ อายุขนาดนี้ต้องมีเงินเก็บขนาดไหนถึงพอเกษียณ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจอยในออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้นะคะ แล้ววันนี้ออกแบบการเงินเราจะพูดกันถึงเรื่องอายุขนาดนี้ต้องมีเงินเก็บขนาดไหนถึงพอเกษียณค่ะ ในคราวที่แล้วนะคะเราพูดกันถึงเรื่องของไฟล์เกษียณอายุก่อนกำหนดนะคะซึ่งก็จะมีเกษียณอายุแบบ hardcore เลยตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีนะคะหรือว่าจะเป็น ห้าสิบ ปี ห้าสิบห้า ปีค่ะหรือว่าบางคนนะคะที่อยากจะวางแผนเกษียณนะตามอายุเฉลี่ยทั่วไปในประเทศเราเลยก็คือประมาณ หกสิบ ปี ไม่ว่าจะเกษียณอายุที่อายุเท่าไหร่นะคะเราก็ควรจะต้องมีการวางแผนเกษียณค่ะวันนี้ค่ะเพื่อนๆจะก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆนะคะออกแบบการเงินวางแผนเกษียณง่ายๆด้วยตัวของเราเองนะคะกับนะคะเครื่องมือทางการเงินของ EDGE Invest บนแอปพลิเคชัน KKP Mobile พร้อมหรือยังคะเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นวางแผนเกษียณกันเลยค่ะข้อที่หนึ่งเลยนะคะก่อนที่เราจะวางแผนเกษียณนะคะเพื่อนๆเราก็จะต้องมีการเตรียมข้อมูลสำหรับเพื่อไปจัดพอร์ตการลงทุนวางแผนเกษียณค่ะโดยนะคะหากเพื่อนๆนะคะยังไม่มีแอปพลิเคชัน KKP Mobile นะคะสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาก่อนนะคะจากนั้นค่ะเมื่อดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็เลือกที่ EDGE Invest นะคะหรือว่าการลงทุนด้านล่างค่ะเมื่อคลิกเข้าไปนะคะก็จะมีข้อความที่บอกว่าเพิ่มเติมค่ะก็ไปกดที่เพิ่มเติมจะมี pop-up เด้งขึ้นมาจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ไปเลือกที่การวางแผนการเงินและการวางแผนเกษียณค่ะจากนั้นเครื่องมือนะคะก็จะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะเช่นนะคะอายุจะใส่สัก สามสิบห้า ปีนะคะเป็นตัวเลขกลมๆนะคะเงินที่เราจะใช้หลังเกษียณนะคะต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่ดีในที่นี้ขอเลือกเป็นสัก สามหมื่น บาทแล้วกันค่ะเพื่อนๆไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะแล้วก็เขาจะถามอายุที่เราวางแผนจะเกษียณค่ะเพื่อนๆในที่นี้ขอเป็นไฟล์ซะหน่อยนะคะขอสักห้าสิบห้าปีเกษียณอายุเร็วขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะคะและเครื่องมือค่ะก็จะถามข้อมูลเราเพิ่มเติมอีกนะคะว่าเราเนี่ยมีเงินออมเพื่อการเกษียณเท่าไหร่นะคะสมมุติว่ายังไม่เคยวางแผนแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะแผนเกษียณนะคะมีเงินเก็บอยู่นิดหน่อยสัก สองแสน บาทใส่เข้าไปนะคะจากนั้นค่ะก็จะถามอีกว่าเราอยากจะออมเงินเดือนละเท่าไหร่นะคะสำหรับเป้าหมายเพื่อการเกษียณในที่นี้ขอใส่เป็นตัวเลขที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะตั้งใจอยากจะเริ่มออมเพื่อการเกษียณแล้วนะคะหลังจากเครื่องมือนะคะเขาคำนวณออกมาให้เนี่ยจะพบว่าเครื่องมือบอกว่าแผนเนี่ยนะคะเราจะต้องมีเงินเก็บนะณวันที่เกษียณจำนวนเงิน สิบ ล้านบาทด้วยกันค่ะเพื่อนๆนอกจากนี้นะคะเครื่องมือเนี่ยเขายังจัดพอร์ตการลงทุนให้กับเราด้วยค่ะเขามีการ recommend พอร์ตให้กับเรานะคะก็คือจัดพอร์ตลงทุนในกองทุนรวมตราสารทุนค่ะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะกองทุนรวมตราสารหนี้ สามสิ สิบเปอร์เซ็นต์ กองทุนรวมสินทรัพย์ทางเลือก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สินทรัพย์ที่เทียบเท่าเงินสดหรือว่าเงินสดเนี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะผลตอบแทนรวมของพอร์ตนะผลตอบแทนคาดหวังนะคะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยเครื่องมือนี้ค่ะจะคำนวณนะคะโดยใช้อัตราเงินเฟ้อที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบ ปีค่ะเพื่อนๆ จะเห็นนะคะว่าจากพอร์ตการลงทุนตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าณวันที่เราเกษียณเลยเนี่ยเราต้องมีเงินเพื่อการเกษียณประมาณ สิบ ล้านบาท แต่แผนการลงทุนจากเงินเก็บเงินตั้งต้นที่เราใส่เข้าไปอะค่ะเก็บเงินให้เราได้นะคะประมาณ สี่ล้านแปดแสนบาทก็คือประมาณเกือบ ห้า ล้านอะประมาณครึ่งหนึ่งแสดงว่ายังขาดเงินอีกก้อนหนึ่งประมาณ ห้าล้านสี่แสนบาทนะคะเงินก้อนนี้จะขอเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆใน อี พี หน้าว่าเรามีแหล่งเงินออมเพื่อการเกษียณอะไรบ้างนะคะที่จะทำให้เรามีเงินเก็บ ห้าล้านสี่แสนบาทนะคะวันนี้เรามาโฟกัสที่ก้อนแรกที่เราลงทุนได้ก่อน สี่ล้านแปดแสนบาทก่อนมาต่อกันที่ข้อที่สองค่ะหลังจากที่เรามีพอร์ตการลงทุนแล้วนะคะข้อที่สองเนี่ยเราก็จะต้องคัดเลือกกองทุนค่ะตามสัดส่วนนะคะของพอร์ตการลงทุนที่วางเอาไว้ค่ะโดยนะคะเพื่อนๆสามารถกลับไปที่หน้าหลักของ EDGE Invest นะคะคือการลงทุนนะแล้วก็ไปเลือกที่หัวข้อกองทุนรวมค่ะในนี้นะคะเขาก็จะมีหัวข้อหนึ่งให้เราเลือกนะคะหัวข้อที่บอกว่า EDGE All Top Picks นะคะก็เป็นเรียกว่าคลิกเข้าไปเนี่ยจะเป็นกองทุน Top Picks นะคะที่ EDGE เขาคัดเลือกแล้วเป็นกองทุนเด่นกองทุนที่น่าสนใจนะคะให้เราเลือกลงทุนค่ะแต่ก่อนที่จะลงทุนนะคะเพื่อนๆก็ต้องอย่าลืมว่าเพื่อนๆควรที่จะเข้าไปนะคะอ่านข้อมูลหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญหรือว่า Fund Fact Sheet นะคะก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะในนี้เขาก็จะบอกนะคะว่ากองทุนนี้มีนโยบายลงทุนอะไรบ้างนะคะผลตอบแทนย้อนหลังเป็นอย่างไรความเสี่ยงที่เราอาจได้รับมีอะไรบ้างรวมถึงค่าธรรมเนียมแล้วก็วันซื้อขายของกองทุนนะคะควรไปศึกษาให้เข้าใจก่อนลงทุนนะคะในหัวข้อนี้ค่ะเราจะเห็นแถบสีส้มๆนะคะเพื่อนๆจะเห็นคำที่เขาบอกว่า equity fixed income alternative cash นะคะเหล่านี้ค่ะเป็นประเภทของกองทุนรวมค่ะ equity ก็คือกองทุนรวมตราสารทุนนะคะ Fixed Income ก็คือกองทุนรวมตราสารหนี้แบบนี้นะคะจากพอร์ตกลมๆที่เป็น pie chart ที่เมื่อกี้เราวางแผนเนี่ยเขาจะบอกเราว่าสัดส่วนลงทุนตราสารทุนเท่าไหร่ตราสารหนี้เท่าไหร่เราก็มาเลือกกองทุนใน Top Picks ตรงนี้ค่ะไปลงทุนตามพอร์ตที่ได้จัดสรรไว้ค่ะ และข้อที่สามนะคะข้อสุดท้ายข้อนี้สำคัญมากก็คือในทุกๆการลงทุนของเราเนี่ยอย่างน้อยๆนะคะหกเดือนหรือว่าหนึ่งปีเราควรจะเข้าไปติดตามผลการลงทุนของเราค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอร์ตการลงทุนของเราเป็นอย่างไรบ้างมีปัจจัยนะคะอะไรมากระทบกับสินทรัพย์ที่เราลงทุนหรือเปล่าหรือว่าสัดส่วนการลงทุนของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เราวางแผนไว้หรือเปล่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนเราก็ควรจะทำการ rebalancing portfolio ให้กลับมาในสัดส่วนตามที่วางแผนเอาไว้ค่ะ อ่าวันนี้นะคะเรามาสรุปเลยนะคะ ถ้าเกิดนะคะเราอยากจะวางแผนเกษียณเนี่ยอายุเท่านี้ควรต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่ถึงพอเกษียณนะคะ มาสรุปด้วยกัน สาม ข้อ ข้อที่หนึ่งค่ะ ก่อนวางแผนเกษียณเราควรที่จะมีการเตรียมนะคะข้อมูลสำหรับการจัดพอร์ตการลงทุนวางแผนเกษียณค่ะ อายุของเรานะคะอายุที่เราคาดว่าจะเกษียณจำนวนเงินที่เราจะต้องใช้หลังเกษียณรวมถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินเก็บออมเท่าไหร่ละที่จะวางแผนเกษียณนะข้อที่สองค่ะเมื่อเราได้พอร์ตการลงทุนออกมาแล้วนะคะจากข้อที่หนึ่งเรามาคัดเลือกกองทุนนะคะที่มีความน่าสนใจที่สอดคล้องไปกับเป้าหมายทางการเงินแผนของเราแล้วก็ความเสี่ยงที่เรารับได้นะคะเลือกกองทุนที่น่าสนใจมาลงทุนและข้อที่สามค่ะเมื่อเราลงทุนผ่านไปแล้วนะคะอย่างน้อยหกเดือนหรือหนึ่งปีควรจะมีการติดตามผลการลงทุนของพอร์ตการลงทุนของเราค่ะเป็นยังไงคะเพื่อนๆไม่ยากเลยใช่ไหมการวางแผนเกษียณนะจัดพอร์ตการลงทุนของตัวเองนะคะเพื่อนๆลองไปคลิกดาวน์โหลดแล้วก็จัดแผนการลงทุนเพื่อการเกษียณได้ผลลัพธ์ยังไงมาเล่าให้เจอฟังด้วยและที่สำคัญอย่าลืมนะคะ อี พี หน้านะอีกก้อนหนึ่งจำได้ไหมห้าล้านสี่แสนจะยังติดเอาไว้นะว่าเรามีตัวช่วยเพื่อการเกษียณอะไรที่จะเก็บเงินก้อนนี้ห้ามลืมติดตามแล้วพบกับจอยนะคะในครั้งหน้ากับออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile